Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ท่านไกรสร กรองฉลาด นายอำเภอน้ำพอง นายกรชวนิช ชัยธีรวัฒน์ มาร่วมในพิธีบวงสรวงองค์พระธาตุขามแก่น เนื่องในเทศกาลไหมนานาชาติประเพณีผูกเสี่ยว งานกาชาดจังหวัดขอนแก่น และงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ ประจำปีพุทธศักราช 2567 ที่บูชาเทพบายศรีต้นบายศรีเก้าชั้น พร้อมด้วยท่าน
ครับ ลำดับจากนี้ไปนะครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้ยกผ้าแพร ประธานพิธี
ขออนุญาตเชิญด้านหลังนะครับ เชิญครับ เชิญครับ นะครับ ท่านประธานเชิญครับ ขอเชิญครับ
ผูกผ้าแพรสีเหลืองนะครับ หลังจากที่ประกอบพิธีการห่มผ้าแพร ร่วมสร้างองค์พระธาตุขามแก่น ซึ่งเป็นพระธาตุรูปแบบฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด
ได้ครับ
อำนาจบารมีองค์พระธาตุขามแก่น ตลอดทั้งเทวดานะครับที่รักษาสถิตนะครับ ให้การจัดงานเทศกาลไหมนานาชาติ ประเพณีผูกเสี่ยว งานกาชาดจังหวัดขอนแก่นและงานเดินไปด้วยความเรียบร้อย
ใครยังไม่ให้พี่ตู่มาอ่ะ
น้ำเชิญวังเวิงมัจฉาชาวบ้าน โอ้ มัดหมี่กินปั้นข้าวจี่ลาบต้มส้มตำ มีเสี่ยวฮักห่วงใย มีหวานใจเคียงคู่อยู่นาน ขอนแก่น แก่นบุรินทร์ แดนดินเสรีสิงห์อีสาน งามคนน้ำใจดี มีวินัยเทิดไทยคูณคำ โอ้ยโอละนอ ค่อยขออยู่เมืองขอนแก่น ฟังเสียงแคนเป็นแฟนหมอลำ นุ่งผ้าไหมมัดหมี่กินปั้นข้าวจี่ลาบก้อยส้มตำ มีเสี่ยวฮักเสี่ยวแพง มีสาวแก้มแดงคอคู่อยู่นาน